ครับสวัสดีครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมครับกับสวัสดีทุกคนครับผม ผมทิดสรคนอีสานครับ เมื่อวานนี่ใส่เบ็ดทิมไว้ครับ มื้อนี้ทิดสรจะพาทุกคนออกมายามเบ็ดแต่ว่าทิดสรเห็นขั้นแปลกๆแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่ามื้อนี้ทิดสรถือตัวอีหยังนี่ครับ โอเคครับ กับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆวัน ครับสวัสดีตอนเช้าวันพุธที่ 29 กันยายน 2564 ครับผม ตามนั้นครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ว่าเบ็ดเฮาถือตัวอิหยังครับผม ตอนเช้า6 โมงเช้านะครับ นี่ครับผม เบ็ดสภาพเบ็ดของเฮาครับเฮาตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสภาพตอนนี้คือ แบบนี้ครับผม มันดึงเข้าไปทางนี้ครับ เดี๋ยวเฮา มาเบิ่งกันครับ ว่าเมื่อนี้เฮาจะถือตัวอีหยังครับผม โอเคครับ ทิดสรกับแปลกใจอยู่ครับคุณนะเบิ่งสภาพเบ็ดทิดสรรถครับ ทิดสรใส่ถิ่มไว้ข้างคืนไว้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมว่ามันถือตัวอีหยังครับ ทิดสรกับแปลกใจอยู่ เดี๋ยวทิดสร เบิ่งเบ็ดจักเบ็ดก่อนครับ ถือตัวอีหยังนี่ คือคักคือแน่แท้ ดึงเบ็ดเข้าป่าเลยนะครับ ดึงเบ็ดทิดสรเข้าป่าเลย ทิดสรสิแผ่วจังใดบูนี่แบบนี้นะ โอ้ยถือ ที่บนเนาะเอาไว้จังซี่นะ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าทิดสรถึกตัวอีหยังครับ โอ้มันหลุดแล้วนะครับ มันหลุดแล้วครับผม บ่ถือครับ ถือตั้งงาไหมครับผม บ่ถือครับผม แสดงว่าเพิ่นพาไปของแล้วเพิ่นก็หลุดเลยครับ โอเคครับบ่ถือครับผม เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบ็ด หน้าดินกันนะครับเมื่อนี้ตอนเช้าๆว่าเฮาจะได้แต้มบ่ครับ เฮามาลุ้นเบ็ดหน้าดินกัน ตอนเช้าทิดสรใส่เบ็ดถิ่มไว้ทั้งคืนเลยนะครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งนะครับผม แต่ว่าก็อยู่ในสภาพดีอยู่ครับปกติอยู่ครับ มีขั้นหนึ่งที่ผิดปกติแต่ว่าหันว่าถือครับผม พุ่นมันหมุนครับดึงเข้าไปของ งาไม้ครับ มันไปของงาไม้มันก็เลยบ่ติดครับ โอเคครับเดี๋ยวทิดสรเก็บเบ็ดเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดหน้าดินกันครับผม ครับผมก็กราบสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวทิดสรพาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ทิดสรไปซ่อมมึงเฮ็ดก็บ่เกิดนะครับทิดสรมาเบิ่งเบ็ดถิ่มไว้เบิดขึ้น ก็บ่ได้แต้มครับโอ้ยเป็นจังซั่นเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบ็ดหน้าดินกันครับทิดสรก็ลงเบ็ดหน้าดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ ครับ เบิ่งครับเต็มแรกของเฮามาแล้วครับเต็กถือบ่ถือครับอยู่ครับ อึ๊บ นี่ครับผม เยี่ยมครับ ทิดสรก็ได้3แต้มแล้วนะครับนี่แต้มที่4ครับกล้องทิดสรมีปัญหานะครับทิดสรก็เลยบ่ได้ถ่ายครับผม ตอนนี้ก็8 โมงแล้วครับ เยี่ยมครับ ได้เก็บปลากันครับปลาตะเพียนนะครับ น่าจะประมาณ4 นิ้วครับ4 นิ้วครับผม ปลาตะเพียนขาวครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวทิดสรเก็บเบ็ดเก็บปลากันครับ นี่ครับผม ปลาตะเพียนใส่งามๆเลยครับ แต้มที่4แล้วครับ นี่ครับผม4แต้มเป็นปลาตะเพียนเบิดเลยนะครับทั้ง4แต้มครับ โอเคครับเดี๋ยวทิดสรเก็บปลาก่อนครับหมานครับหมาน ถึงเขาบ่ได้ตัวใหญ่ก็ยังได้ตัวน้อยอยู่นะครับโอเคครับผม เอาละครับเอาเร็ว อุ้ย พลาดเลยครับผม ทิดสอนบตักครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพิ่งแต้มไม้ครับผม ครับผม โอ้ยน่าเสียดายครับ ทิดสอน ว่าจะยกขึ้นเลยครับทิดสอนน่าจะตักเอาครับทิดสอนบ่ตักครับ ทิดสอนยกว่าจะยกเอามันบัดหลุดครับผมโอเคครับตัดนั้นครับเดี๋ยวลุ้นกันไหมครับผม เอาละครับเอาอีกแล้วครับ ลุ้นกันครับ ตอนยกอีกนะครับตัวนี้ ปึ๊บนี่ครับผม มาอีกเตรียมหนึ่งนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยม จะได้ตัวที่มันหลุดไปบ่เป็นหยังครับได้เตรียมนี่มากก็ถือว่าเจ๋วแล้วครับ เดี๋ยวทิดสอนเก็บปลาครับผมเป็นปลาขาวตะเพียนอีกตามเคยนะครับ ตัวงามอยู่ครับ3 นิ้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวทิดสอนเก็บปลาก่อนครับ ครับโอ้พลาดครับ โอเคครับผม เดี๋ยวที่สองก็จะได้เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่านี่ก็สายเติบแล้วครับ น่าจะประมาณ10 โมงแล้วครับ9 โมง 10 โมงแล้วครับผม โอเคครับทิดสอนกับมาตาเศร้าคุณครับ เดี๋ยวทิดสอนเก็บของเก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันครับผม ตามนั้นครับ เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานกันครับผม โอเคครับ เอามาเบิ่งผลงานกันครับผม ทิดสอนก็ได้ เป็นปลาขาวตะเพียนนะครับหาแต้มครับผมหาตัว ทิดสอนก็พลาดไป3อาจจะ3ครับทิดสอนก็พลาดไป3ที่ครับ นี่ก็ได้หาแต้มครับผมทิดสอนขอครับผมขอไปเฮ็ดกับเขานะครับ พอได้กับเขาอยู่ครับ พอได้เปลี่ยนกับเขา โอเคครับ ผู้ใดถือใจก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดสอนเด้อครับ ทิดสอนขอฝากอีกนึงครับผม ความประมาทครับผมความประมาทนี่ เฮ็ดให้เป็น การสูญเสียนะครับ ความประมาท บ่ได้นะครับนี่แต่เสียครับผม ความประมาทนี่บ่ดีครับ เพราะว่าทิดสรประมาทครับทิดสรยกปลาตัวนั้น คันทิดสรบ่ประมาทนี่ทิดสรได้แต้มครับ ว่าทิดสรก็มีแนวตักมานำอยู่ครับ แต่ว่าทิดสรบ่เอาไปตักก็ถือว่าเป็นความประมาทของทิดสรครับ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ตามนั้นครับผมเดี๋ยวทิดสรก็จะได้กลับบ้านแล้วครับทิดสรมาแตะเช้าหุ่น ได้หาแต้มก็พอได้เฮ็ดกับข้าวอยู่ครับ สอนมาแตะเช้าบ่ทันได้กินข้าวเลยนะครับ โอเคครับ จะเริ่ม กด ไลค์กดแชร์กดติดตามทิดสรเด้อครับ พบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ ปลาเราก็ได้หาแต้มพอได้เป็นกับข้าว ครับผม ทิดสรก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับไปครับกลับบ้านกันครับผม ไปครับผมกลับบ้านกัน พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ